เล่นกูแน่เลยตัวเนี้ย มาสิ มาสิหิวเหรอ <laughs> ใจเย็นพี่ชาย เอ้า ทำไมพี่ชายบินงั้นนะ ทำไมพี่ชายบินอย่างนี้ล่ะครับโอ้โหโดนไปก่อนหนึ่งตัว โอเคครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel กันอีกแล้วนะวันนี้เราจะมาทำคลิป1-1กับพี่เมฆไฮโซนั่นเองนะครับก็คือเป็นTikToker นะครับหรือว่าเป็น TikToker นั่นแหละวันนี้เราจะมาหนึ่งกับเขาคนนี้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ย จะ1-1ไม่ปกติยังไงนะก็คือการที่ผมเนี่ยจะมาท้าซาสตานั่นเองนะครับ <laughs> คือ ก็รู้ๆกันอยู่อะเนาะใครที่รู้จักพี่เมฆไฮโซนะครับก็จะรู้ดีว่าพี่เมฆไฮโซเนี่ยชอบเล่นซาต้ามากๆเลยนะครับซึ่ง ผมก็แบบว่าก็นะก็ท้าซาต้าเขาอะไม่ดูรุ่นอีกแล้วเรา แต่ก็ไม่เป็นไรนะคนเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมเลย <laughs> เอาละฮะ เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นแชทที่ผมคุยกับพี่เขานะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปทำการขิงพี่เขาว่าผมเนี่ยซาต้าเบสบวกนะพี่ชายไหวเป้าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ความจริง <laughs> เม็ดม่วงนะครับ <laughs> ก็ม่วงจริงๆนะผมไม่ได้โกหกนะครับเนี่ยม่วงจริงๆนะดูดิ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปรอรับชมกันในเกมกันเลย208โอเค ได้เห็นดีกัน
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
เฮ้ย เปิดก่อนนะ
You really think you're different, man, you must be kidding.
ทำ ไมเราตีเขาไม่เข้าเลยวะ
Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
เขาจะเวล2นะครับ
Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
เฮ้ยกดเรายับ
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
เลยวะ เรา โฟกัสคลิปดีกว่า
Who the fuck are you to tell me what to do?
2-1 นะ
I don't give a damn if you say you disapprove.
เอาเจ็บนะพี่ชายนี่ดิเอาไปก้อนหนึ่ง
I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
ที หยอก หยอก
Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision.
เฮ้ย เล่นกูแน่เลยตัวเนี้ย
But no, you can't listen, that shit is all fiction.
มาสิ
Cause you hold the power as long as you're driven.
มาสิหิวเหรอ <laughs> ใจเย็นพี่ชาย เอ้า
That you make it,
ทำไมพี่ชายบินงั้นนะ
and maybe you could fake it.
ทำไมพี่ชายบินอย่างนี้ล่ะครับโอ้โหโดนไปก่อนหนึ่งตัว ไงเม็ดม่วง <laughs> เม็ดม่วงหิมพานต์นะครับ
Take it all back. Don't tell me you
เฮ้ยเอาเลยเหรอ โอ้ย
take that. Or will you fucking fight back?
เอาแล้ว ตกใจหมดนึกว่าจะเอาโท แข็งดีไหม
Or will you fucking fight back?
ไม่ไหวนะครับ เราขึ้นเป็นอะไรดี ไอเสื้อเขียวอะ <coughs> ดักหญ้าปะ เนี่ยว่าแล้ว
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it.
แรงมาก
You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid.
บินเราไม่ตาย
No, they don't give a damn, you got what I'm saying?
ว่ะครับ ออกเกาะ
I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man.
อ้าวได้คุมยา
There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just fake Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore.
เอ้ยฟิกเกอร์ว่ะ
I'm about to shut the motherfucking door on all you
เราจะให้เขารู้ไม่ได้นะว่าเราเอาโล่มานะ
talking out loud so proud.
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
You better shut your goddamn mouth before I do more speak out.
เรา
It's about to head south.
Never gonna make it. There's no way that you make it.
โอเคบินไปแล้ว
And maybe you could fake it,
ขึ้นเป็นอันนี้เลยก็ได้นะ
gonna make it.
ตีสดเลยละกัน
You just gonna take that.
มา
Make them take it all back. Don't tell me you believe that.
ชิบหายละมาโยนนะเนี่ย
Take that.
ใจเย็นพี่ชาย
You fucking fight back.
หลบ <laughs> จุกจุก <laughs> โคตรเกรียน
Or will you fucking fight?
ปาดไปก่อนหนึ่งที จังหวะนี้ว่าไง ยัง ไป โอ้ย อ้าว โยนเหรอพี่ชาย หายไปเลย เราอาจจะได้ป้อมก็ได้นะ บินไปแล้ว บินไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้าหล่อลื่น <laughs> วิ่งเดี๋ยว มา มาเลยไม่กลัว ไม่มีวัน เอาเฮ้ยมัวแต่ซื้อของบ้านระเบิดเลย โหฟิกเก็บยาว่ะชิบหายแล้ว เกือบตุย <laughs> อ้าวไม่กลับบ้านงี้ระวังสโมกกี้ของวีเดียนะครับ ผมบอกเลยจะไปพี่ชายอย่าดิ้นอย่าดิ้นเฮ้ย หลุดเฉย เอ้าหลุดได้ไงอ่ะ <laughs> โอ้โห เสียดายจัดเลยช็อตนั้นนะ เฮ้ยหลุดได้ไงวะโอ้โห เลยได้ไหม เอาเชี่ยสี่ stack เองเหรอพี่ผายแล้วใจเย็นพี่ชาย ใจเย็นพี่ชายโอ้สโลไปก่อน หลบ โอ้ บินเยอะจัด โอ้น่ะบินน่ะมันจะแรงกว่าอันนี้คือความคิดนะ มาละมาละ เปิดก่อนเลยครับผมรีบ ครึ่งหลอด อย่าเฮ้ยซื้อแข็งเฉย ชิบหายเราตายเนี่ยอุ้ยรอดว่ะ เฮ้ย เฮ้ย โดนสเต็ปไหลวะ <laughs> บินยังไหวอะครับ
Is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
โอ้ย3แตกเองเหรอ มาสิ มาสิ เฮ้ย ต้องซื้อเองแล้ววะ เอาสลับของแหล่งกูวะเนี่ย <laughs> มัวจัดมัวนิ่มจัด กดดันกดดันกดดัน อย่าละตีสแต็ก <laughs> ชิบหาย <laughs> ชิบหายจริงเอ้าบินเลยบินเลยเลยป้าย เลยป้ายเอ้ย มาไงอ่ะพี่ชาย โอ้โหเขียวแตก เฮ้ยบินยังไงวะสองรอบ โหดเกิน จะบินหรือเปล่า ไปบินจริงวะต้องหนีก่อนพูดไหมนะ รอบนี้บินไม่มาไม่คูลดาวน์แล้วนะ มาเอาบ้าง ต้องถอยละ เฮ้ยโอ้โหไม่ทันว่ะ <laughs> จะแบบซื้อของซับได้ล่วงหน้าเลยเนาะ เฮ้ยจบบ้านจริงอะนี่ โอ้โหไม่ทัน <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นะ เฮ้ย damage เราก็ทำเยอะอยู่นะ120,000 120,000โอเค ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยเด้อ ไปแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ